งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องมากินตำหอยแครงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหอยแครงถาดใหญ่ของเราจ้าสงสัยเป็นหอยแครงฝรั่งมั้งจ้าเนี่ยนี่จ้าโตมันก็จะบ่มีเลือดนะนะจ้าแสดงว่าหอยแครงฝรั่งหอยแครงอันนั้นนะจ้านี่โตแบบนี้จ้ายั่วๆถาดใหญ่ๆเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ามาแซ่บๆกับ Farang Fang Kong ได้กินละน้ำลายแตกผากๆอยู่จ้ะเห็นผู้ใดกินก็อยากนำเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามามามากินนำกันผักของเฮาก็จะมีผักกาดแล้วก็ผักไอ้บุ้งจ้ะผักบุ้งมันนั่นซื้อมาโดนละเน่าแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเหลือแต่ก้านจ้ะผักบุ้งก้านผักบุ้งนั่นแหละจ้ะมามาแซ่บๆด้วยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าน้ำลายแตกเลยจ้ะมาโตก็บ่ใหญ่ปานใดดอกจ้ะโตน้อยๆอืมค่ะกินร้อยโตกะอืมบ่พอครึ่งท้องอืมแซ่บจ้ะเปลือกโยนลงอืมขยะข้างๆจ้ะอืมแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะบ่เคยกินตำหอยแครงจักเทื่ออืมได้ยินเสียงอันทิ้งอันนั่นไปนำทิ้งเปลือกอืมแซ่บคักอืมอืมแซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะถาดบ่แม่นถาดน้อยนะถาดใหญ่อืมคือดูดง่ายค่ะอืมแซ่บดูดตัวใดบ่พลาดอืมออกง่ายๆอ่ะอืมแก้มผักนำอืม โตพอดีกินให้น้อย อืม ตำหอยแครง แซ่บจ้ะ อืม อืม นัว เพิ่นนัวน้ำน้ำเนาะจ้ะ น้ำส้มตำ ตำคือส้มตำแล้วก็เอาหอยแครงลงเลยจ้ะ อืม อืม แซ่บมาก อืม มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่ใกล้อยู่ไกลมาแซ่บๆกับ Farang Fang Kong จ้ะ อืม แซ่บครับ อืม นึกอยากมาโดนละมื้อนี้ ไปเจอซื้อมาเลยจ้ะ อืม แซ่บคือกันจ้ะตัวน้อยตัวใหญ่ ว่าแต่คิดอยาก อืม น้อยก็แซ่บ อืม กลับมา นัวนัว นัวคัก อืม อืมอร่อย อร่อยดี อืม อืม แซ่บจ้ะ กินเอากินเอาเลยมาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ใครที่เข้ามาก็ มากินนำกันจ้ะ มันนัว อืม นัวดี อืม อืม นัวนัวจ้ะ กินกับผักของเขาแซ่บๆจ้ะกรอบๆผักกับหวานหวาน อืม เนี่ย แซ่บคือกันจ้ะ คือมาลองเบิ่ง เขาขายนำห้างฝรั่งนั่นน่ะจ้ะ แซ่บ เล่นก็หลายๆจ้ะมีแต่ทรายบ่กินดอกบักเล่น ใส่ให้เพิ่นงามซื่อๆจ้ะ ว่า Farang Fang Kong บ่กินบักเลน มากินแต่กระใส่จ้ะ อืม อืมจับจับพ่อมือน้องจ้ะ แซ่บคัก จับคักนัวคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยว Farang Fang Kong จะเล็มกินต่อจ้ะ คอยนั่งกินนั่งเล็มไปเรื่อยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ วันนี้ Farang Fang Kong พาพ่อแม่พี่น้องมา กินตำหอยแครงแซ่บๆนัวๆด้วยกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Farang Fang Kong นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ Farang Fang Kong พามากินตำหอยแครงแซ่บๆที่สุดในโลกของ Farang Fang Kong เองจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกไอยอดวิวนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่มอบให้ Farang Fang Kong มาตลอดจ้าวันนี้ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ